สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story อีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมรับฟัง ข่าวสารจากทางช่องของเรา ยังไง ผมรบกวนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และท่านก็ยังจะสามารถได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเราก่อนใคร ขอบคุณครับ เข้าพรุ่งนี้คลังโอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท คนละครึ่ง เผยใช้ผ่าน Food Delivery Platform สี่ ตุลาคมนี้ รายงานข่าวแจ้งว่ากระทรวงการคลังจะโอนเงินสนับสนุนให้แก่ผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ สาม รอบที่ สอง เพิ่มเติมอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในวันพรุ่งนี้ หนึ่ง ตุลาคม โดยยอดดังกล่าวจะไปรวมกับยอดวงเงินสิทธิ์คงเหลือจากรอบแรกให้อัตโนมัติ หากประชาชนลงทะเบียนใหม่จะได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ สาม หลังวันพรุ่งนี้จะได้รับวงเงินสิทธิ์รวมทั้งสิ้น สามพัน บาท ทั้งนี้ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ สาม และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ สามารถใช้สิทธิ์ซื้ออาหารและเครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการผ่านผู้ให้บริการ Food Delivery Platform ได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวัน โดยสามารถดำเนินการได้ดังนี้ หนึ่ง ให้เข้าที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง กดแท็บแบนเนอร์ Food Delivery ในหน้าแรก และสามารถเข้าผ่าน C-Wallet กดแท็บคนละครึ่งระยะที่ สาม และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ แล้วกดแถบ Food Delivery สอง กดสั่งผ่าน Food Delivery Platform บนแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วเลือกผู้ให้บริการ Food Delivery Platform ที่ต้องการใช้งาน หรือสามารถกดค้นหาเมนูหรือร้านอาหาร เพื่อเลือกซื้ออาหารและเครื่องดื่มได้ สาม หลังจากเลือกตามข้อ สอง ระบบจะเชื่อมไปที่แอปพลิเคชัน Food Delivery Platform เพื่อสั่งอาหารและเครื่องดื่มจากร้านอาหาร เครื่องดื่มที่เข้าร่วมโครงการ โดยประชาชนจะต้องชำระค่าส่งที่แอปพลิเคชัน Food Delivery Platform ก่อน สี่ ประชาชนจะได้รับการแจ้งเตือนให้ชำระค่าอาหารเครื่องดื่มบน G-Wallet และกดปุ่มชำระค่าอาหารเครื่องดื่มพร้อมใช้สิทธิ์ผ่าน G-Wallet โดยต้องชำระภายใน ห้า นาที โดยรัฐบาลจะสนับสนุนเงินในส่วนค่าอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้นไม่รวมค่าจัดส่งหรือค่าใช้จ่ายอื่นใด ขณะนี้มีผู้ให้บริการ Food Delivery Platform ที่ได้รับอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการแล้วสองราย ได้แก่ แกร็บฟู้ด และไลน์แมน ผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มในโครงการที่ประสงค์จะเข้าขายอาหารและเครื่องดื่มผ่านผู้ให้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้แล้ว ปัจจุบันมีผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกว่า สามหมื่น ราย